เข้าอีก
นะครับนี่ครับนะ
โอ้ยคลิปนึงเลยพ่ออยาก
หลังจากที่ต้มไข่เสร็จแล้วเนาะ
ต้องเอาขึ้นมาแช่น้ำก่อน
นะครับ ต้มไข่เสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำนะครับพ่อนิ่มก็ทำการปลอกไข่นะฮะ
มันถึงจะแกะง่าย มันจะไม่ติดเปลือก
นะ ครับมันจะไม่ติดเปลือกมาแช่น้ำเย็นแล้วก็แกะนะครับอุ้ยนะครับไข่สวยงามมากเลย FC นู่นนะเนียนเลยนะครับ แกะแบบมือเย็นๆนะครับ
ตั้งใกล้ตั้งกล้องไว้แล้วช่วยพ่อปอกไอ้ใคร มันจะได้กินไวๆ
โอ้ให้ผมปอกไข่เลยครับนะ
สุกหรือยังมันทำไมเร็วจังคะ
สุกแล้วแม่
ไม่เร็ว
สุกแล้วครับนะ
มันเป็นไข่แบบยางมะกอกบ่
เพราะ น้ำมันแดงน้ำไฟมันแรงครับ
อ๋อยังไงคะ
นะครับไฟมันแรง
เดี๋ยวเอาน้ำปลามาใส่
นี่ฮะ นี่นะฮะ นี่ครับตัวนี้ปอกไข่
เครื่องเมื่อกี้ของพี่เน่งใช่ไหม
แม่ไปแก้ซอย
นะ
ของพี่เน่งกับพี่เน่งใช่ไหมเครื่องเมื่อ
พ่อไป
ใช่
กี้เครื่องเมื่อกี้
แค่ใช่บ่
แม่
นะครับนี่นะฮะ
ให้เพื่อนแลนก่อน
โอ้โห นะครับ ลุงจิมนี่วางยาตลอดสาธุนะครับทำไมไม่เปาะลงสักหน่อยเนี่ยเนาะคือสีนางหัวเราะลุงจิมนี่เนาะ
โอ้ย อ้าวเรียวไทม์
นะครับ
น้องจิมไปแกะเลย
นี่ แกะไข่นะครับดู
เออ
สองคนน่ะ
แกะแบบนิ่มๆนะฮะนะมือบาง
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันลุงจิม
โอ้ยบอสไปเจอคำถามอีกแล้ว
ๆไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันครับ
เป็นปัญหา
แล้วเขาเรียกว่าปัญหาโลกแตกนะครับ
มา มายาวนานนะได้เนี่ย
ซึ่งยังไม่มีใครตอบได้สักที
เถียงถกเถียงกัน
<laughs> เหมือนกับคำว่า what แปลว่าอะไรเนี่ยฮะนะ
อยากถามลุงจิมเป็นผู้อย่างรู้น่ะตอบคำถามให้น้อย
ใช่ ครับ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
กำลังปอกไข่นะครับนะงามเนียนอุ้ย นะครับ
โอ้แกะง่ายเนาะค่ะเนาะไข่เนาะ
ใช่
บางอันนี้มันติดเลยนะเปลือกติดแกะยาก
อ๋อ เนาะ มันเกี่ยวกับอะไรเนาะ
เอาขึ้นจากน้ำร้อนมาใส่น้ำอันนี้เลยนะ
แต่น้ำร้อนใส่น้ำเย็นแกะง่าย เนียนเลยนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยโอ้โห นะครับ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันเริ่มมียุง
ทำไมมันไม่แตกสองฟองพร้อมกัน
ไม่แตกนะเพราะว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
เราใช้ก้นหรือเปล่ามุมแหลมอ่ะมุมของไข่ป่ะมากระเทาะตรงกลางนี่ป่ะ
เนาะ
หรือความหนาแน่น นี่ครับเสร็จอีกแล้วนะครับ FC
ลูกจิม
ครับ
เอามาใส่มือแบบนี้นะลูกจิม มันจะแตกนะเนี่ย ไม่แตกมาลูกจิม
ฮะ
หาทั้งปีครับลุงจิมนี่ ไม่ได้เลยนะ FC ลุงจิมนี่ไม่ได้เลยอะไรก็
ลองอาหาร
เอาเปรียบเนาะ
เอาเปรียบ ทุกช่องจริงๆนะ
ไข่จะหมดแล้วนี่
ผมคิดเอานะพ่อนิ่มปอกไข่แต่ลุงจิมทำอะไรครับ
เบิ่งคลิป
นั่งเล่นโทรศัพท์ คิดเอาครับแต่เวลากินลุงจิมบอกกินด้วย
<laughs> สงสัยแกทักหาคุณครูภูบัว
เนี่ย ใช่ นะขณะหุงข้าวนึ่งข้าวเนี่ย FC ดูนะพ่อนิ่มก็เป็นคนนึ่ง กับข้าวก็เป็นพ่อนิ่มเป็นคนทำ แล้วลุงจิมล่ะครับ โทรศัพท์อยู่กับแต่โทรศัพท์ก้มมองโทรศัพท์ นะนึกว่าอายุลุงจิมนี่น่าจะ เลยเกษียณแล้วนะ ใช่ไหมฮะ เห็นว่า14ย่าง18แต่ยังไม่ได้บวกทดอีกนะฮะ
แกทดไว้อยู่ที่บ้าน
<laughs>
<coughs>
ใกล้แล้วครับเหลืออีก2 ฟอง
ยังค่ะยัง
รอลุงจิมอยู่ครับ
เอาไว้ให้อยู่ปิดท้ายนี่เนี่ย <coughs> แล้วก็
รีบมาเลยนะครับ
พร้อมกับคำตอบด้วยไข่กับไข่อะไรเกิด
ไข่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันรีบมาตอบด้วยนะฮะแล้วก็มาปอกด้วย มาแล้วครับสุดท้ายลุงจิมก็ต้องเดินมาครับนะ
จะให้ขี่รถไถมาเบาะย่ามหนึ่ง
ครับแมนครับกุญแจก็มีอยู่เนาะ
เอาไฟไม่ติดเปิดไฟหน่อยแล้วมันไม่สว่าง
อ๋อเปิดอยู่ครับ
ไม่เอาพอสำนีละ
อ้าว
ไปกินข้าว
เสร็จแล้ว
แกะแกะแกะ
ยัง ดูว่าลุงจิมจะปอกสวยเหมือนพ่อนิ่มหรือเปล่านะครับรอ ลุ้นรอดูโอ้โห
โอ้
เอาอีกลุงจิม
เล่นอย่างนี้เลย
อ้าวพ่อใส่หน้าผากเลยบ่
นี่โอ้โห
เอา
ไม่เจ็บบ่
เจ็บอดเอา
โอ้ย
หัวโน
ก็แห้ง
ทำไปได
แม่หัว้โนเลย
ๆก็ให้
พ่อข้อหัว
เอาข้อใส่ลุงลองดูสิ
คอไหม
เดี๋ยวมันจะหากว่านี้
เอาอีกลูก
<laughs>
ก็
เอาเคาะเลยเคาะเลยลุง
โอ้
ให้เกียรติ
จิม
โอ้ย
ผู้อาวุโส โอ้มาแตก
โอ้ ย
มาแตก
ต้องเอาว่าใส่หน้าผากเราดีละ
นะครับ นี่
<laughs> ให้โลกจำ
เสร็จแล้วนะครับนะ
แม่ขอยาหม่อง
<laughs> ได้เลยค่ะลุงจิมจัดไป
อ๋ อเจ็บเล่นจริงเจ็บจริง
เจ็บ
ไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนนะฮะ
เอาลืมเอาโทรศัพท์
เนาะ เดี๋ยวเอามาอีกจานหนึ่งใครชอบใส่น้ำปลาก็ใส่ใส่เกลือก็ใส่
กินเลยมั้งแม่
กินเลย
ไม่รอรี
อ๋อกินตรงนี้แหละครับถ้ากินเลยคงไม่ถึงแน่คืนนี้ก็เที่ยงคืนนะ
อีกแล้ว
กินตรงนี้แหละ
อุ้ยใครเอารถเจ้าไปแล้วนั่น
ครับ โอ้ไม่เป็นไรครับรถผมมีตัวติดตามอยู่ครับ
<laughs> มากินข้าว
เนี่ยฝังไว้ที่ล้อครับ นะฮะ
ไหนนั่นน้ำ
อ๋อเนี่ย
กินรถนะ
เอาใจเย็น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 ครับลุงจิมลุงจิมใจเย็นลุงจิมอย่าโวยวายอย่าใช้ความรุนแรงครับ
อ้าว ผมเล่นของ
นะพ่อนิ่มทำให้กินอยู่ครับนะ
ไม่ผมเล่นของ
โอ้โหลุงจิมนี่รีบร้อนจริงๆนะ
ผมเล่นของ
ไข่ก็พ่อนิ่มปอกน้ำปลาแม่ออฟก็ไปเอามาให้แต่ลุงจิมนี่โอ้โหใช้พลังจิตแบบโวยวายนะ
มามน
โอ้โห
อร่อย
เอาไข่ใส่น้ำปลานะแล้วก็จ้ำข้าวร้อน
ไม่ต้องน้ำปลามันเป็นโรคไตลุงพลสอนไว้ว่าอย่ากินเค็ม
นิ่มๆ อ๋อ ทำไมถึงไม่กินเค็มรู้ไหมฮะ
สอนตลอด มันเป็นโรคไต
เพราะว่าลุงจิมเค็มอยู่แล้วไง
นะ
ก็เลยไม่ต้องใส่น้ำปลา
ลูกจิ้มกินเค็มนะ
ไหนพ่อ
หน่อยๆเค็ม
<laughs>
อะไรพ่อ
ๆหน่อยๆเค็มๆ
เออเนี่ยใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ไข่บี้ลงไปโอ้โห
อ้าวมาแม่
นะ
ว่าจะจิ้ม
อะไรพ่อ
เฮ็ดแบบไหนจะกินน่ะ
อืม
ลุงจิมกินแบบไหนไข่อ่ะหนูจะดู
กินนะ
อ่ะครับผมกินเลยเด้
นี่ไงครับลุงจิมกินแบบนี้ครับ
เอาเวลาทำกินจิ้มกินเลยบอกคะไม่ใส่หยังเลยบอก
จิ้มเลยแล้ว
บ่เลย
ไม่เหลว พี่พ่อ ไปไหนล่ะ
มาเด้อครับมากินข้าว
เอาช้อนมา
มากินข้าวพ่อ
ครับเอาไข่บี้แล้วก็น้ำ
พ่อ
ปลาซิดใส่เนาะโอ้ย
ใช่ค่ะจับมาบี้เลย
แซ่บแม่ครับอันนี้นี่ครับนะดูพ่อนิ่มจะทำใน
จับมาบี้
FC นะ
ค่ะแล้วก็
ลูกเขยกับพ่อตาเกรงใจกันเนาะ
ครับ
ตอนนั้น พากันจ้ำไปจ้ำมา
จำไป
มันเดือน
มันก็
ตกก็ไม่ได้กินจากคนเลย
ออกจากถ้วย
<laughs> คือพ่อตากับลูกเขยเนี่ยนี่ครับแบบนี้แหละเนี่ยพ่อตาลูกเขยเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ย
นี่แบบนี้แหละ อืม เกรงใจกันเนี่ยคนนั้นก็จ้ำคนนี้ก็จ้ำ
จำไปนี่ครับโอ้ยนะต้มพอดีเลยนะเนี่ย
สุดท้ายไม่ได้กินจากคน
นี่ครับนี่ แล้วก็
ตามใจชอบ
มานะคะ FC
ใช่
เลย
วันนี้กินไข่ต้มนะคะใส่น้ำปลา
ซิดใส่ ครับ
หรือว่าใส่เกลือก็ได้เนาะบางคนไม่ชอบน้ำปลากินได้นะคะใส่
ใช่ ใช่แต่ถ้าใส่เกลือมันจะนัวนะ
ค่ะ
มันเป็นเกลือธรรมชาติ
แล้วก็มันไม่มีกลิ่นอะไรด้วยเนาะ
ไปนั่งกินอยู่แค่เนาะ
ครับ
อยู่แค่มีแจ่วด้วยเพราะ
ครับ
นั่งกินแต่แค่ก็ได้ค่ะลองกินแต่เรานี่แหละค่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าสับไข่ก่อน
เสร็จแล้วครับ
สับไข่
ไปยังไงครับ แล้วก็น้ำปลาโรยครับนี่ครับ
โรย
ว้า
โอ้โห
ว
มีฉลับด้วยนะฮะ
<laughs> เสร็จแล้วใส่ลุงจิมเลย
ที่ลุงจิมกระโดดหนีไม่ใช่เพราะอะไรฮะเพราะลุง
เรียบร้อย
ไป
จิมบอกว่า ลุงจิมใส่เกลือเยอะ
มาลุงจิม
พอพอเหอ
อยู่แล้วนะฮะ
บายค่ะ
ครับแต่เห็นน้ำ
พอเหอะ
พอเห็นน้ำปลาลุงจิมเลยต้องกระโดดหนีนะเพราะว่าไม่อยากเพิ่มความเค็ม
พอเหอะ พอเหอะไป
<laughs> นะฮะ
มาแซลมอน
มา
นะ
พอพื้นมาเร็ว
เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมอาหารกัน FC นี่
ยกมา
เตรียมอาหารกันตรงนี้เลยกินกันตรงนี้ นะครับโอ้โหมีแจ่วด้วยครับ
อาหารว่าง
อันนี้คืออะไรครับ
มีหมกหน่อไม้ด้วยโอ้
เอา ขอข้ามได้ไหมฮะ
ยกออกมาเลย
ใช่นะ
อันนี้เนื้อหมูนะ
อ่ะ ฮะ
เนื้อหมู
อีกแล้วเหรอ
เอาเนื้อหมูไม่ได้เหรอ
ได้แต่ผมไม่ค่อยอยากเชื่อลุงจิมเลย
ไม่เนื้อหมูถามมนเนี่ย
เพราะวันนี้วางยาผมแล้วเต็มๆเลย
ถามมนไหม
เนื้อหมูนะ
นี่โอเคพ่อพอดีเลย
ใช่แล้ว
เนื้อหมูด้วยนะ
นะ
ทำไมจอดรถไกลจังไปเอารถมาหน่อย
FC นะก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้เลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ใช่